สวัสดีครับมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นพลังใจให้กันด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์ของอาเน่อหลังลิเวอร์พูลบุกไปชนะเวสต์แฮมด้วยสกอร์2-0 เรื่องแรกอาเน่อยอมรับว่าเขารู้สึกโล่งใจมากที่สามารถพาทีมลิเวอร์พูลกลับมาชนะได้ครั้งหลังแพ้มาหลายเกมและรู้สึกพอใจที่ลูกทีมสามารถยิงประตูตรงกรอบได้หลายครั้งเกือบทุกโอกาสที่สร้างขึ้นในเกมเมื่อคืนเรื่องต่อมาอาเน่อเปิดเผยว่าเขาคิดว่าลูกทีมทำได้ดีเลยในเรื่องของผลการแข่งขันแม้ช่วงครึ่งแรกจะไม่สามารถเป็นโอกาสทำประตูครั้งแรกของเกมที่สร้างขึ้นเป็นประตูได้แต่อย่างน้อยลูกทีมของเขาก็สามารถยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งได้ก่อนในช่วงครึ่งหลังการยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งได้ก่อนถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเรื่องนี้ส่งผลทำให้ทีมคุมเกมได้ง่ายขึ้นกว่าตอนที่ถูกทีมคู่แข่งยิงประตูขึ้นนำไปก่อนและการไม่เสียประตูจากลูกตั้งเตะรวมถึงการทำประตูได้จากลูกตั้งเตะก็สามารถช่วยเหลือทีมได้เสมอเช่นกันเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากหากทีมคุณต้องการชนะเกมฟุตบอลในปัจจุบันเรื่องต่อมาอาเน่อเปิดเผยว่าคำวิจารณ์ที่อิซักได้รับช่วงนี้ถือเป็นคำวิจารณ์ที่ไม่ยุติธรรมสำหรับอิซักเท่าไหร่จริงอยู่ที่อิซักได้ลงเล่นมาหลายเกมแล้วแต่ในแง่ของจำนวนนาทีที่ลงเล่นอิซักไม่ได้ลงเล่นนานหลายนาทีเลยแม้กระทั่งในเกมเมื่อคืนเขาก็จำเป็นต้องถอดอิซักออกจากสนามหลังจากเกมผ่านไปประมาณ68นาทีการยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งให้ได้ก่อนถือเป็นเรื่องที่สำคัญประตูที่อิซักยิงได้จึงเป็นประตูที่สำคัญต่อตัวอิซักเองและทีมลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนมากเรื่องต่อมาอาเน่อยอมรับว่าฟลอเรียนเวียตก็เป็นนักเตะลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีมากในเกมเมื่อคืนเขาจึงหวังว่าเวียตและลูกทีมคนอื่นๆจะสามารถทำผลงานได้ดีแบบนี้ต่อไปเรื่องต่อมาอาเน่อพูดถึงเวียตเพิ่มเติมว่าสิ่งที่เขาบอกกับเวียตก่อนเกมก็เหมือนกับสิ่งที่เขาบอกกับลูกทีมคนอื่นๆซึ่งก็คือให้ทุกคนเล่นบอลให้ได้ตามมาตรฐานที่ดีของตัวเองในเกมเมื่อคืนเวียตทำได้ดีตอนเลี้ยงบอลเล่นบอลจังหวะเดียวก็ดีและมีจังหวะจ่ายบอลที่น่าเหลือเชื่ออีกด้วยเวียตจึงเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนที่มีส่วนสำคัญในจังหวะลิเวอร์พูลเล่นเกมรุกมากมายหลายจังหวะแม้การส่งเวียตลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเมื่อคืนจะเสี่ยงเพราะเวียตได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแค่ครั้งเดียวหลังหายเจ็บก็ตามเรื่องต่อมาอาเน่อมองว่าเกมเมื่อคืนเคอร์เคสเล่นเกมรับได้ดีเลยหลังสามารถรับมือโบเว่นได้เป็นอย่างดีแต่เขาขอย้ำอีกครั้งว่าเคอร์เคสยังคงอยู่ในช่วงของการปรับตัวกับทีมใหม่อยู่เพราะเคอร์เคสต้องทำความคุ้นเคยกับการลงเล่น 2-3 เกมต่อสัปดาห์เขาจึงไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ที่เกมเมื่อคืนเคอร์เคสเป็นตะคริวเคอร์เคสเป็นตะคริวก็เป็นเพราะเคอร์เคสยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับการลงเล่น 2-3 เกมต่อสัปดาห์และเป็นเพราะเคอร์เคสพยายามอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่ได้ลงเล่นเรื่องต่อมาอาเน่อเปิดเผยสาเหตุที่ซาร่าเป็นตัวสำรองในเกมเมื่อคืนว่าเป็นเพราะว่าช่วงเวลานี้ลิเวอร์พูลต้องลงเล่น4เกมในเวลา10วันอีกทั้งลิเวอร์พูลยังมีผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ให้ใช้งานได้เพียง 14-15 คนเท่านั้น เขาเลยพยายามหมุนเวียนนักเตะลงสนามด้วยการเลือกผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดในแต่ละเกม อย่างไรก็ตามซาร่าก็จะยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลเหมือนเดิมทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาเน่อนะครับ ก็เรียกได้ว่าพอลิเวอร์พูลกลับมาชนะคู่แข่งได้อีกครั้งนะครับ อาเน่อก็เริ่มกลับมาตอบคำถามสื่อได้ดีอีกครั้งนะครับ พูดชื่นชมและพูดปกป้องลูกทีมได้ดีเลยหลังจบเกมเมื่อคืน การได้เห็นทีมลิเวอร์พูลกลับมาชนะคู่แข่งได้ถือเป็นเรื่องที่ดีเสมอนะครับ ก็หวังว่าอาเน่อจะพาทีมลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ครั้งในเกมต่อๆไป การสร้างโมเมนตัมที่ดีให้กับทีมด้วยการชนะคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ทีมลิเวอร์พูลจำเป็นต้องทำให้ได้ในตอนนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังอาเน่อแต่อย่างใดนะครับ แต่แค่ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่พอใจผลงานการคุมทีมของอาเน่อก็เท่านั้นเองนะครับ ถ้าอาเน่อสามารถพาทีมลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ติดต่อกันเรื่อยๆ สัก 3 เกมขึ้นไป ผมก็พร้อมกลับมาให้การสนับสนุนอาเน่อคุมทีมต่อไปอย่างเต็มที่อีกครั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าเกมต่อไปที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับซันเดอร์แลนด์ในช่วงคืนวันพุธนี้อาเน่อจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ในโลกของฟุตบอลแล้วนะครับไม่มีอะไรแน่นอนทั้งนั้นจนกว่าจะสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายนะครับประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอิซักกันนะครับเรื่องแรกอิซักเปิดเผยว่าเขารู้เป็นอย่างดีว่ามันใช้เวลานานมากกว่าเขาจะยิงประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกได้แต่ที่ผ่านมาเขาได้พยายามหนักมากเพื่อจะกลับมาเล่นในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้อีกครั้งเขาจึงมีความสุขมากที่ยิงประตูได้อย่างไรก็ตามเขาขอย้ำให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันในตอนนี้ว่าเขายังคงอยู่ในช่วงที่ต้องเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาให้ได้อยู่เรื่องต่อมาอิซักเปิดเผยว่าแม้ว่าเขาจะมีความสุขมากที่สามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกแต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีมากที่สุดก็คือการได้เห็นลิเวอร์พูลกลับมาชนะคู่แข่งได้อีกครั้งเพราะชัยชนะสามารถสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้กับทีมได้และแน่นอนหน้าที่ของกองหน้าอย่างเขาก็คือการทำประตูช่วยทีมให้ได้เสมอเรื่องต่อมาอิซักหวังว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมจะนำชัยชนะในเกมเมื่อคืนมาเป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับตนเองในเกมต่อๆไปแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาต้องเล่นบอลด้วยความถ่อมตัวไม่หลงระเริงพวกเขาต้องมีสมาธิและทำงานหนักกันต่อไปเพื่อรักษาโมเมนตัมที่ดีเอาไว้ให้ได้ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอิซักหลังจบเกมนะครับประเด็นต่อมามาดู 5 สถิติที่น่าชื่นชมของลิเวอร์พูลหลังจบเกมกันนะครับสถิติที่ 1 อเล็กซานเดอร์อิซักยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้ในรอบ 8 นัดยุติสถิติการไม่ยิงประตูในลีกนานที่สุดของเขาได้แล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้อิซักยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ไปแล้วทั้งหมด 2 ประตูและทำได้อีก 1 แอสซิสต์สถิติต่อมา เกมเมื่อคืนฟลอเรียนเวียตมีอัตราจ่ายบอลสำเร็จ 95% เลยสถิติต่อมาชัยชนะในเกมเมื่อคืนถือเป็นชัยชนะนอกบ้านครั้งแรกในลีกของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้สถิติต่อมาลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทได้เป็นครั้งที่ 2 จาก 6 เกมหลังสุดในลีกและสถิติที่ 5 ลิเวอร์พูลหยุดสถิติเสียประตูอย่างน้อย 2 ประตูในทุกเกมเยือนได้สำเร็จแล้วทั้งหมดนั้นก็เป็นสถิติที่น่าชื่นชมของลิเวอร์พูลหลังจบเกมนะครับก็หวังว่าหลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะกลับมาเดินหน้าสร้างสถิติที่น่าชื่นชมได้อีกครั้งในเกมต่อๆไปนะครับประเด็นต่อมามาดูบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจหลังจบเกมกันนะครับล่าสุด The Athletic และ This is Anfield ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์จุดที่น่าสนใจและน่าชื่นชมหลังเกมลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมไว้ด้วยกันหลายเรื่องเลยครับเรื่องแรก The Athletic ชื่นชมนะครับที่อิซักสามารถทำประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จสักทีและก่อนหน้านี้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด 381 นาทีและมีโอกาสยิงประตู 10 ครั้งนอกจากนั้นแล้ว The Athletic ยังออกมาชื่นชมกักโปและฟลอเรียนเวียตด้วยเช่นกันว่าทั้งคู่ประสานงานร่วมกันในสนามได้ดีมากจนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อิซักยิงประตูได้เรื่องต่อมา The Athletic วิเคราะห์ว่าเกมเมื่อคืนนักเตะลิเวอร์พูลคุมพื้นที่แดนกลางทางด้านขวาได้ดีขึ้นกว่าเดิมพื้นที่ดังกล่าวดูแข็งแกร่งและสมดุลหลังโซบอสไลน์ไปยืนในตำแหน่งปีกขวาโดยมีโจโกเมสคอยให้ความช่วยเหลือในตำแหน่งแบ็คขวาจนทำให้เกมรุกทางฝั่งซ้ายของเวสต์แฮมไม่สามารถสร้างความอันตรายลิเวอร์พูลได้เลยนอกจากนั้นแล้วฟลอเรียนเวียตก็ยังคงขยันลงมาเล่นเกมรับเหมือนเดิมแต่เกมนี้ทำได้ดีขึ้นทำให้โครงสร้างโดยรวมของพื้นที่กองกลางลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนนั้นมีความสมดุลกันเป็นอย่างมากเรื่องต่อมา The Athletic ชื่นชมว่าเหล่านักเตะลิเวอร์พูลทำประตูได้เด็ดขาดมากหลังสามารถเป็นโอกาสทำประตูที่น้อยนิดในช่วงครึ่งหลังที่มีอยู่ 4 ครั้งเป็นประตูได้ถึง 2 ประตูนักเตะลิเวอร์พูลดูเล่นเกมรุกร่วมกันได้ดีอีกครั้งหลังจากสิ่งนี้ได้ขาดหายไปจากช่วงหลายสัปดาห์ก่อนนอกจากนั้นแล้วการเล่นเกมรับของนักเตะลิเวอร์พูลก็ดูแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยเมื่อโจโกเมสลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและยังสามารถเก็บคลีนชีทได้เป็นครั้งที่ 2 ในซีซั่นนี้อีกด้วยเรื่องต่อมา The Athletic มองว่าชัยชนะในเกมเมื่อคืนถือเป็นชัยชนะที่สำคัญมากต่ออาเน่อและลูกทีมเพราะสามารถช่วยบรรเทาความกดดันให้กับอาเน่อและลูกทีมได้หลังที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทำผลงานได้เลวร้ายที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสรแม้แต่อาเน่อยังต้องออกมายอมรับหลังจบเกมเลยว่ารู้สึกโล่งใจที่หยุดสถิติแพ้ติดต่อกันได้นอกจากนั้นแล้วการไม่เสียประตูจากลูกตั้งเตะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเช่นกันเรื่องต่อมา This is Anfield หวังว่าอาเน่อจะพาทีมลิเวอร์พูลชนะทีมคู่แข่งได้อีกครั้งในเกมต่อไปและทำให้แน่ใจว่าชัยชนะในเกมเมื่อคืนเป็นแสงสว่างที่มอบความหวังให้กับทีมไม่ใช่แสงสว่างปลอมที่เหมือนชัยชนะที่ลิเวอร์พูลได้จากเกมที่แข่งกับวิลล่าและเกมที่ชนะเรอัลมาดริดเรื่องต่อมา This is Anfield วิเคราะห์ว่า ฟอร์มการเล่นของฟลอริเวียตในเกมเมื่อคืน ถือเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเวียตตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูลเกมเมื่อคืนเวียตคอยกำหนดทิศทาง และเป็นจุดศูนย์กลางเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลโดยที่นักเตะเวสต์แฮมไม่สามารถจัดการเวียตได้เลย เรื่องต่อมาดิแซนฟิลวิเคราะห์ว่าการที่อาเน่อตัดสินใจพักซาร่าไว้เป็นตัวสำรองข้างสนาม ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีเลย เพราะสมดุลเกมรุกและเกมรับของลิเวอร์พูลดูจะดีขึ้นและแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อซาร่าเป็นตัวสำรอง เพราะฉะนั้นแล้วซาร่าอาจต้องเจอกับปัญหาการแย่งตำแหน่งตัวจริงในสนามในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นนี้ และเรื่องสุดท้ายดิสแอนฟิลวิเคราะห์ว่าแม้โอกาสป้องกันแชมเปี้ยนลีกจะจบลงไปแล้ว แต่โอกาสในการคว้าพื้นที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้ายังคงเป็นไปได้อยู่ เพราะลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับ 8 โดยห่างจากอันดับที่ 4 อย่างแอสตันวิลล่าแค่ 3 คะแนนเท่านั้นครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทวิเคราะห์หลังจบเกมของ 2 สื่อดังนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลรวมถึงอาเน่อในเกมเมื่อคืนกันครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้มาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากทางพอจอยกันนะครับ ล่าสุดพอจอยนักข่าวสายหงเทียนหนึ่งและเพื่อนจากเดอะไทมส์ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวเรื่องเซเมนโยที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ในช่วงนี้เอาไว้ว่าแมนซิตี้กำลังคิดพิจารณาซื้อเซเมนโยไปร่วมทีมจริงในช่วงตลาดมกราคม โดยพร้อมจ่ายเงินตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา 65 ล้านปอนด์ในเดือนมกราคม ส่วนเหตุผลที่แมนซิตี้ต้องการตัวเซเมนโยนั้นก็เป็นเพราะแมนซิตี้ต้องการเซเมนโยมาแบ่งเบาภาระของฮาลัน หลังที่ผ่านมากวาดิโอลารู้สึกว่าซิตี้พึ่งพาฮาลันมากเกินไป เหตุผลต่อมาก็เป็นเพราะเซเมนโยไม่ต้องไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเนื่องจากทีมชาติกาน่าไม่ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายทำให้เซเมนโยสามารถเข้ามาเป็นแนวรุกของซิตี้ได้ และเหตุผลสุดท้ายเป็นเพราะโอมาร์ มามูชกำลังจะเดินทางไปเล่นให้กับอียิปต์ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นพอจอยเปิดเผยว่าแม้ลิเวอร์พูลจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเซเมนโยเนื่องจากเซเมนโยเป็นนักเตะที่เคยรู้จักกับริชาร์ดฮิวมาก่อน แต่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีแผนที่จะซื้อนักเตะใหม่ในช่วงตลาดหน้าหนาวเลย หลังจากใช้เงินมากกว่า 400 ล้านปอนด์เพื่อซื้อนักเตะใหม่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางพอจอยและเพื่อนนะครับ สรุปแล้วนะครับแมนซิตี้สนใจซื้อเซเมนโยจริงนะครับ แต่ทางลิเวอร์พูลในตอนนี้แม้จะมีข่าวกับเซเมนโยแต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้วางแผนว่าจะซื้อนักเตะใหม่เพิ่มในช่วงเดือนมกราคมแต่อย่างใดนะครับ ก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะใหม่เพิ่มในช่วงเดือนมกราคมหรือไม่นะครับ บางทีลิเวอร์พูลอาจเริ่มคิดแผนซื้อนักเตะใหม่ในเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อนักเตะใหม่เพิ่ม โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผมนี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ